สำหรับค่ำคืน Friday Night ครับก็ถือว่าต้อนรับโปรแกรมฟุตบอลลีกรองๆนะครับที่กำลังกลับมาทยอยกันฟาดแข้งนะครับเมื่อคืนนี้มิดทิลแลนด์นะบาเยิร์นมิวนิกหวานเจี๊ยบนะครับรวมถึงนะครับในภัตตาคารนะครับหน้าช่องยังขนาดนี้นะครับส่วนในภัตตาคารครับไม่ว่าจะเป็นอูเทรคสปอร์ติ้งบรากากูเซลูนะครับเมนูนอกกระแสช่วงเช้านะครับมาครบมาเต็มรวมถึงอัลบั้มแพ็กเกจสามนะครับเราประสบความสำเร็จเก้าวันแล้วนะครับยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยละกันที่ติดตามกันเข้ามาเมื่อคืนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดท่านนะครับขอบคุณมากๆที่ไว้วางใจกันนะส่วนใครที่อยากจะรับบรรยากาศดีๆแบบนี้ครับหนึ่งเลยนะครับการันตีในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยสองนะครับผมดูแลตลอดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับพูดง่ายๆยกเว้นตอนนอนอย่างเดียวสามนะครับเราดูแลกันถึงตีสี่ตีห้าทุกวันพูดง่ายๆเลยเข้ามาแล้วไม่มีเหงาแน่นอนและสี่ครับขาเข้าขาเข้ามาวันนี้ทีเชิ้ตสวยๆซีซั่นใหม่ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลือกใส่ได้เลือกสโมสรได้พี่ๆท่านไหนที่สนใจและการปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับอยากให้ผมดูแลนะครับก็ก้าวขาเข้ามาแล้วกันครับส่วนวันนี้ครับสำหรับสองเมนูหลักประจำหน้าช่องประจำหน้าคลิปคืนนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มให้เลยแล้วกันออเดิร์ฟแล้วกันนะครับก็ถือว่าเมนูแรกครับเราไปดูที่เดนมาร์กซูเปอร์ลีก นะเป็นคู่ระหว่างทางด้านของโคเปนเฮเกนครับที่จะพบกับทางด้านของอาร์ฮุสอันดับสิบเอ็ดนะครับคิกออฟเวลาห้าทุ่มตรงนะครับก็ถือว่าคู่นี้เนี่ยด้วยมาตรฐานนะครับเป็นช่วงต้นฤดูกาลนะครับทางด้านของโคเปนเฮเกนเนี่ยนะครับถือว่านะเปิดฤดูกาลมาดีมากๆเก็บไปทั้งหมดเก้าคะแนนส่วนทางกับอาร์ฮุสนะครับที่มีแค่สองคะแนนนะถ้าวัดกันถึงนะครับ weight แล้วเนี่ยนะเหมือนมวยคนละเชิงนะครับรวมถึงวันนี้ในเรื่องของความพร้อมนะครับทางด้านของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนวันนี้ต่อหน้าแฟนบอลนะสภาพความพร้อมไม่มีตัวเจ็บและติดโทษแบนนะครับนำทีมนะครับทางด้านของมูโกโก้นะครับทางด้านของนะครับคอเนลิอุสนะครับที่พร้อมลงเป็นแกนหลักวันนี้นะมีทางด้านของโมฮัมเหม็ดครับเอ็นยูนุซี่ด้วยนะครับก็ถือว่ามีสตาร์ดังนะครับในทวีปยุโรปค่อนข้างเยอะสำหรับโคเปนเฮเกนวันนี้นะครับกับเงื่อนไขนะครับหนึ่งตุง นะครับเฮเฮเบาสองตุงเนี่ยเฮลั่นนะครับยังไงวันนี้ผมมองว่านะครับสำหรับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะเป็นเมนูที่น่าเลือกจิ้มครับเป็นเมนูที่น่าติดปลายนวมนะวัดใจเมนูแรกครับสำหรับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับค่ำคืนวันนี้นะครับมีโอกาสที่จะคว้าสามคะแนนเหนือด้านของอาร์ฮุสได้อย่างแน่นอนครับส่วนเมนูต่อมาครับเราไปดูที่ทางด้านของนะครับฟินแลนด์ไวคาริก้านะครับย้อนกลับไปเวลาสี่ทุ่มนะเป็นคู่ระหว่างทางด้านของอินเตอร์ตูคูครับอันดับหนึ่งที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านครับ เอ ซี โอ ลูอันดับสิบเอ็ดผมจะบอกให้ครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยนะถ้าทุกคนนะได้ติดตามนะครับอินเตอร์ตูคูนะครับเขายังเป็นจ่าฝูงที่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในซีซั่นนี้นะครับลุ้นแชมป์เต็มตัวครับรวมถึงนะครับเส้นทางนะครับพื้นที่ช่องว่างการลุ้นแชมป์เนี่ยนะครับระหว่างอินเตอร์ตูคูนะครับกับทางด้านของอิเวสห่างกันอยู่สี่คะแนนผมมองว่าวันนี้นะครับด้วยความพร้อมและก็เกมลุกที่ดุดันเกมรับที่เหนียวแน่นวันนี้ครับอินเตอร์ตูคูอาจจะมีกระแสที่ค่อนข้างแรงแต่ผมมองว่าวันนี้ ไม่ใช่งานยากนะครับถ้าตามแท็กติกวันนี้เนี่ยต่อหน้าแฟนบอลเผลอๆนะครับมีเกิน สอง ตุง สาม ตุงแน่นอนนะครับยังไงวัดใจครับสำหรับอินเตอร์ตูคูครับวันนี้นะครับมีโอกาสที่จะอัดทางด้านของนะครับ เอซี โอ ลูแบบขาดลอยครับวัดใจอินเตอร์ตูคูได้เลยนะครับและนี่ก็คือ สอง เมนูหลักประจำหน้าช่องประจำหน้าคลิปคืนนี้ครับชอบจัดขัดสวนและกันสวยพี่ด้านไหนแล้วกันครับที่สนใจอยากเข้ามา enjoy กันอยากให้ผมดูแลในเรื่องของแนวทางที่ชัดเจน ปัดขวาหน้าช่องใต้รูปนะครับและเดี๋ยวเราไปเติบโตพร้อมกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีครับมีความสุขมากๆครับในการดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกันครับ